โอ้ ขอกินตับแบบเอาหัวลง โอ้โหขาขึ้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเบิร์ดร้องให้เบิร์ดร้องให้
เดี๋ยวเดี๋ยวท้องแรกให้
อ่าอ่า
ร้องไปร้องไป
แก้วเลย ตัวพี่ยอบกินดาวหวังตัวน้องนั้นก็ทางดำตาดำพูดดำยั่วดำแดงโมออกแรงน้ำดำทำไมตะวันน้องจงใจไหมตะวันน้องจงใจไหมหมูตับมาอยากให้น้องกินตับ
ตับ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 
โอ้โห
ถ้ากินตับสุดยอดจริงๆเลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่อนหลังท่อนหลัง โอ้โห
โอ้ยปวดเอวยิ้ม
ไปท่อนไปท่อน
เยอะเยอะ
พี่ชอบกินตับเด็กเฮ้ยพี่ชอบให้เด็กกินตับเฮ้ยกินตับมาให้ให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของคาวไม่เอาไม่เอาพิสบัติต้องใส่ถ้ามันตับพี่ยอมตายถ้ามันตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนครั้งใดต้องได้กินตับ
ท่านี้ค่ะ
ตับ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  เที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไปพี่บอย
ตับตับ
กับพี่เขาสบายโอ้โห พี่พาไปกินตับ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 อ้าวพี่บอย ระวังคุณแม่กูด้วย ไอ้นี่ คนอื่นไม่ไป นี่ ถลำมาหาคุณแม่เขา
คุณแม่อารมณ์
เดี๋ยวผมดูแลให้คุณแม่
แม่ไม่ใช่ออฟปองศักดิ์นะจะได้แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลยดูดิ
โอเค
กาลูกา
มาได้เวลาแล้วค่ะสุดท้ายพี่เบิร์ดค่ะ
สุดท้ายแล้วจ้า
ปิดค่ะอุ้ยเบียร์ รับเบียร์ก่อนค่ะรับเบียร์ก่อน
เจ๊เบียร์กับเหล้าไม่ได้เลยนะผมอะ
เฮ้ยกินกินไม่ได้เลยเหรอครับ
ส่วนใหญ่จะ